สวัสดีค่ะ Welcome เพื่อนๆ to จังหวัดลำปางอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าครั้งนี้ที่เรามาอยู่ที่จังหวัดลำปางเนี่ย เรามาดูงานเซรามิกกัน ทำไมถึงต้องมาดูงานเซรามิก เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกระแสเซรามิกลำปางกำลังเป็นที่นิยม แล้วก็เมย์อยากจะมาช่วยรณรงค์ให้ทุกคนนะคะ เข้าไปซื้อเซรามิกของแต่ละพื้นที่กันเยอะๆ เพื่อที่จะได้ช่วยกันอุดหนุนคนในพื้นที่เนาะอ่ะวันนี้ค่ะเราอยู่กันที่เสรีแกลเลอรี่หรือว่า Earth and Fire Ceramics ค่ะ ที่นี่จะมีทั้งแกลเลอรี่ข้างหลังเมย์ตรงนี้ แล้วก็มีร้านคาเฟ่แล้วก็เป็นสถานที่ผลิตเซรามิก เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ Earth and Fire Ceramics ค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลลำปางหลวง อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง มาไม่ยากเลยค่ะ ตัวร้านเนี่ยจะอยู่ติดกับถนน มีป้ายให้เราเห็นชัดเจนนะคะ ภายในร้านค้าเขาก็จะแบ่งเป็นพื้นที่หลักๆอยู่ 3 พื้นที่ค่ะ ส่วนของคาเฟ่เดินเข้ามาก็จะอยู่ทางขวามือ เลี้ยวเข้ามาตามป้ายเลยนะคะ ภายในร้านเนี่ยตกแต่งด้วยภาพวาดแล้วก็เซรามิกหลากหลายชนิดให้เราได้เดินดูกันด้วย บรรยากาศร้านก็น่านั่งค่ะ มีแอร์เย็นสบายแล้วก็เปิดเพลงฟังเพราะๆ ในตัวร้านเองก็ยังมีโซนที่เขาเอาไว้ทำกิจกรรมเวิร์กช็อปสำหรับ paint สีเซรามิกด้วย ถัดมาจะเป็นโซนของแกลเลอรี่ค่ะ โซนนี้เนี่ยจัดแสดงภาพวาดหลากหลายแบบเลย สำหรับใครที่เป็นสายเสพงานวาดแบบต่างๆ ก็สามารถแวะเข้ามาดูกันได้นะคะ บรรยากาศเนี่ยค่อนข้างเงียบสงบ สามารถมาเดินดูกันได้ยาวๆเลย แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เป็นมุมของแกลเลอรี่ที่เขาเอาไว้โชว์พวกเซรามิกที่ปั้นเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรให้เราเลือกบ้าง ไม่ใช่ชามตาไก่แบบที่ทุกคนคุ้นเคย แต่ว่านี่คือเซรามิกที่ได้ไปอยู่ในร้านอาหารระดับมิชลิน 5 ดาว ลำปางมีอะไรบ้างค่ะ แล้วเราก็ได้เจอกับพี่ปุ้ย Earth and Fire Ceramics ค่ะ พี่ปุ้ยน่ารักมาก เข้ามาทักทายค่ะ แล้วเมย์ก็ได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องเซรามิกกับพี่ปุ้ยกันนิดหน่อย จากนั้นเนี่ยพี่ปุ้ยก็ใจดีนะคะ ชวนให้เราเนี่ยไปทำเวิร์กช็อป paint เซรามิกกันด้วยค่ะ
ค่ะก็มีสิทธิ์เลือกของทุกอย่างได้ค่ะเราไม่ได้จำกัดว่าวันหนึ่ง ต้องมาทำแล้วต้องจ่าย700-800อะไรเงี้ยแต่คือแบบว่าแล้วแต่แบบว่ากำลังของแต่ละคนเลยเส้นราคาก็สตาร์ทที่100
ค่ะ
250 บาทเงี้ยค่ะ
ซึ่งในการทำเวิร์กช็อปนี้ค่ะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่เป็นนะคะทุกคน ทาง Earth and Fire Ceramic เนี่ยเขามีผู้เชี่ยวชาญที่ทำงานอยู่ที่นี่ ออกแบบ ปั้น และเผาอยู่ที่นี่เลย พี่เขาก็จะมาดูแลเราด้วย ซึ่งพี่ที่มาช่วยเราทำเวิร์กช็อปในวันนี้ ก็คือพี่โน้ตนั่นเองค่ะ พี่โน้ตค่ะเป็นช่างปั้นที่มี passion กับงานเซรามิกมากๆค่ะ ถ้าหากว่าใครมาแล้วได้เจอพี่โน้ตเนี่ยอยากถามหรือว่าอยากรู้อะไร ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันกับพี่เขาได้เลยนะคะ
ก็เลยเอา ไม้เสียบตรงเนี้ยมาอุด
ค่ะอ๋อ
รอยแตกแล้วก็ปั้นตัวนี้แปะ
อ๋อ เมื่อกี้เพิ่งคุยกันไปว่าอย่างของญี่ปุ่นเขาก็จะมี ศิลปะมาเลือก เราจะมาเลือก เครื่องปั้นดินเผาเป็นเขาเรียกว่าบิสกิตค่ะบิสกิตที่เขาเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ ก็เลือกได้จากตรงนี้เลยว่าใครชอบแบบไหนก็มีเป็นแจกันเหรอคะ
เป็นแจกันเป็นแก้วฮะแล้วก็ซุปกาแฟ
แก้ว มีน้องบันนี่ด้วย ค่ะแต่ละชิ้นก็คือราคาต่างกัน
ฮะ
แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนเนาะอันนี้คือถ้าสมมุติว่าเรา paint เสร็จแล้ว
ฮะ
กระบวนการในการหลังจากนี้คือยังไงต่อนะคะ
เราก็จะเอาไปชุบเคลือบ
เอาไปชุบเคลือบค่ะ
ครับแล้วก็ไปเผา
ไปเผาอันกระบวนการนี้ค่ะรอนานไหมคะ
ฮะ ก็ประมาณไม่เกิน7 วัน
ไม่เกิน7 วันมาเดี๋ยวเราเลือกบิสกิตกัน
เดี๋ยวเราเลือกเขียนกัน
แก้วมาเลือกด้วยกันค่ะอันนี้ทำไมมันเป็นสีอย่างเงี้ยค่ะสวยเนาะสวยไหม คือบางทีอะไรที่มันแบบไม่ได้ ออกมาไม่ได้แบบตามที่เราคาดหวังมันจะสวยไปอีกแบบนะคะ แบบนี้ ก็มี ถ้าชอบกินซูชิ ก็ไปวางได้หรือจริงๆวางเครื่องประดับก็ได้ไหมคะเอาไว้ตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยใส่เครื่องประดับสวยวางอยู่หน้ากระจก เพ้นออกมาก็จะแบบว่าเราได้เห็นผลงานเราทุกวันโดยเฉพาะแบบคุณผู้หญิงที่ชอบเครื่องประดับแบบเมย์ <laughs> หลังจากที่เลือกบิสกิตกันแล้วค่ะ เราก็มายังโต๊ะที่เขาใช้ทำเวิร์กช็อปกันเนาะ บนโต๊ะเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์สำหรับทำเวิร์กช็อป จะมีถาดสีให้เราได้เลือกใช้นะคะ แล้วก็มีพู่กันหลายขนาดเลย ส่วนทางพี่โน้ตเนี่ยเขาก็จะคอยกำกับคอยสอนว่าการ paint มีเทคนิคแบบไหนบ้าง พอเรา paint ลงไปแล้วสีมันจะเป็นประมาณไหน ถ้าเรามีความต้องการที่จะ paint แบบไหนเนี่ย ก็สามารถที่จะบอกพี่โน้ตเขาได้เลย เขาก็จะคอยไกด์ให้เราว่าควรจะ paint ประมาณนี้นะ ใช้เทคนิคประมาณนี้นะ หรือถ้าหากว่าใครคิดไม่ออกเนี่ย จะเอา reference มาจากในส่วนของแกลเลอรี่ก็ได้ค่ะ ไปเดินดูอีกสักรอบ หรือว่ารอบๆตรงนั้นน่ะ บนโต๊ะข้างๆ ก็จะมีชิ้นงานหรือว่าผลงานของพี่โน้ตเอง แล้วก็ของลูกค้าวางอยู่ด้วย ก็ให้พี่เขาช่วยแนะนำเอาก็ได้ค่ะ อะไรแบบนี้ นี่ มันก็จะได้ไล่สีแบบนี้จ้ะ
ไหลลงตูดเรา
เดี๋ยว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 
ให้ฉันเปลี่ยนเป็นทาสีพื้นๆได้ไหม
พี่เจล
ไฟแรงไหม
พี่เจล ขอ
อันนี้คือที่อาจารย์สอนเรา
อุ๊ย อุ๊ยอันนี้คือ
อันนี้คือ
และอันนี้คือที่เราทำเอง
ที่อาจารย์สอน
โทนี่
แล้วไหลลงตัว
สองเส้นก็พอแล้ว
ไหนไหนโชว์หน่อย เออ
สองเส้นก็พอแล้ว
พอเหรอ <laughs> มันลุ้นเหรอ ว้าว
โคตรเท่
เธอเอาตรงนี้กลับมา พอสองอันละ แล้วนี่ก็คือผลงานของเมย์นะคะ แล้วก็จะมีผลงานของน้องแก้ม แล้วก็ของพี่เจมส์อีก2คนค่ะ เห็นไหมเอ่ยว่าการ paint เซรามิกเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย เรามาลอง paint ลองศึกษากันได้นะคะ แล้วระหว่าง paint ก็จะเห็นเลยว่าเมย์แล้วก็ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการทำเวิร์กช็อปในครั้งนี้มาก
เก่งมาก เก่งมาก
เราสนุกกันมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทาง Earth and Fire Ceramic
แล้วเดี๋ยวเราแบบใช้เทคนิค
ที่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้เราได้รู้สึกว่าการทำเซรามิกเนี่ยเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัย
สีดำ เออ ก็เป็นคนชอบสี
แล้วก็ศิลปะของเซรามิกเนี่ยไม่มีผิดไม่มีถูกไม่ว่ารูปร่างหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหน ยังไงสุดท้ายแล้วผลงานชิ้นนี้ก็คือความภาคภูมิใจที่เราได้ทำมันขึ้นมา แล้วที่สำคัญค่ะ เซรามิกชิ้นที่เราทำก็จะมีอยู่เพียงชิ้นเดียวบนโลกนี้ด้วย ยังไงก็ต้องขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับ Earth and Fire Ceramic เซรามิกสวยๆ ที่จังหวัดลำปาง แล้วเราก็เดินทางต่อไปที่พิพิธภัณฑ์เซรามิกธนบดีค่ะ ที่นี่เป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ ใครที่อยากเริ่มต้นเรียนรู้ความเป็นมาของเซรามิกลำปาง ถ้วยตราไก่อันแสนโด่งดัง ก็ต้องมาที่นี่เลยค่ะ ซึ่งทางพิพิธภัณฑ์เซรามิกธนบดี เขาจะมีการนำชม อธิบายประวัติต่างๆให้เราฟัง ก็สามารถซื้อตั๋วเข้าไปได้ ซึ่งจะเปิดเป็นรอบทุกๆ1ชั่วโมงนะคะ ถ้าหากว่าใครมาไม่ทันหรือว่ามาแล้วไม่อยากรอนานเนี่ย ก็สามารถเดินเล่นที่ช็อปของทางธนบดีก่อนก็ได้ค่ะ ที่นี่เขาก็มีจุดทำเวิร์กช็อปเหมือนกัน ใครสนใจก็สามารถมาที่นี่ได้เหมือนกันนะคะ ในส่วนของพิพิธภัณฑ์เองเขาก็จะมีการเล่าประวัติให้เราฟังตั้งแต่ชามตราไก่ของชาวจีนที่ย้ายเข้ามายังประเทศไทย มีการเริ่มนำดินขาวมาทำเซรามิกได้ยังไง การก่อตั้งโรงงาน วิวัฒนาการของถ้วยตราไก่ จนกลายมาเป็นเซรามิกคุณภาพที่ส่งออกไปยังทั่วประเทศ แล้วก็ยังได้เข้าไปอยู่ในห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆระดับโลกด้วยค่ะ พิพิธภัณฑ์เซรามิกของธนบดีเนี่ยก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ที่เมย์แนะนำให้มาเลยค่ะ จะมากับครอบครัวมากับเพื่อน หรือจะมาเดทกับแฟนก็ได้นะคะ น่าจะสนุกน่าดูเลย แล้วทริปวันนี้ก็จบลงแล้วค่ะ การมาเที่ยวลำปางในรอบนี้เนี่ยเมย์บอกเลยว่าสนุกมากๆ ลำปางอ่ะยังมีอีกหลายอย่างที่รอให้ทุกคนมาค้นพบอยู่นะคะ มาเปิดประสบการณ์ มาลองทำอะไรที่ไม่เคยทำ เอาเป็นว่าปิดทริปกันก่อนแล้วกันค่ะ เอาไว้โอกาสหน้าเราไปเที่ยวด้วยกันอีกนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ
คนๆสีนี้นะครับมันเป็น